ราศีธนู ครึ่งปีหลัง สองห้าหกแปด ฝันใหญ่กำลังเข้าใกล้ แต่ต้องใจนิ่งให้พอ เพราะทุกอย่างมาแบบมีเงื่อนไข การงาน ครึ่งปีหลังนี้คือช่วงของบทพิสูจน์ ธนูจะได้รับโอกาสใหญ่ ทั้งจากโปรเจกต์ งานโยกย้าย หรือได้เริ่มอะไรใหม่ที่ไม่เคยทำ แต่ต้องระวังแรงต้านจากคนรอบตัว หรือความคาดหวังที่กดดัน ถ้ารักษาความนิ่งได้ ทะลุเพดานแน่นอน การเงิน มีเกณฑ์ได้รายได้หลายทาง มีโชคจากต่างถิ่นหรือออนไลน์ แต่รายจ่ายก็เยอะตาม ต้องบริหารดีๆ เพราะมีโอกาสเสียเงินแบบไม่เต็มใจ เช่น ช่วยญาติ เพื่อน หรือจ่ายตามใจตัวเอง ความรัก คนโสด มีคนไกลหรือคนต่างวัยเข้ามา แต่ยังมีเรื่องติดค้างในใจที่ทำให้ลังเล คนมีคู่ บางคู่มีแผนเดินทาง หรือเปลี่ยนแผนชีวิตร่วมกัน ต้องระวังความคาดหวังไม่ตรงกัน ที่อาจทำให้บาดใจกันเล็กๆ สุขภาพ ระวังเรื่องหลัง ขา และสายตา จากการนั่งนาน ทำงานหนักเกินตัว พลังงานในร่างกายเหมือนลุยไม่หยุด แต่ถ้าพักไม่พอ ร่างจะประท้วงแบบรวดเดียว แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา การเดินทาง เช่น บริจาคหนังสือ หรือช่วยค่าเดินทางให้ผู้อื่น ใส่เสื้อสีส้ม ทอง เขียวเข้ม เสริมพลังเดินหน้า พูดให้น้อยลงในช่วงที่อารมณ์ขึ้น แล้วจะชนะทุกสนามแบบเงียบๆ